ขอเสียงปรบมือต้อนรับ วงโยธวาทิต โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ ที่นำขบวนพาเหรดขบวนนักกรีฑาของโรงเรียนบ้านกราดประชานุเคราะห์ เข้าสู่สนามการแข่งขันค่ะ
บ้านกาดประชานุเคราะห์เพราะนามนี้ เราน้องพี่เดินพาเหรดร่วมสร้างสรรค์ ผู้นำเชียร์นักกรีฑามาพร้อมพลัน สู้ประจันเพื่อชิงชัยแห่งกรีฑา ท่านผอ.แสงเดือนผู้มุ่งมาด นำบ้านกาดลงสู้ศึกแห่งศักดา หมายจะให้ทุกคนรู้ทั่วพารา พวกเรามาประกาศสู้ใครมิเทียมดรัมเมเยอร์มาทั้งสามดูสง่า ควงคทาทวงท่ามาเต็มเปี่ยม ทั้งทรงสวดแลดูเด่นเป็นธรรมเนียม เพื่อพเดียงสมศักดิ์ศรีคทากร ภาสกรช่วยพรหมผู้ฝึกซ้อม โยธวาทิตพร้อมนำเพลงมาร์ชด้วยสุขี สร้างพลังแรงกายใจสามัคคี เราน้องพี่สู้เพื่อชัยให้เกริกไกล
ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงธนัญญาสมหมายและเด็กหญิงกัลยาอุทางกาศ ผู้ถือธงโรงเรียนนายชัยพัฒน์วรวงศ์ชัยกุลผู้ถือตราโรงเรียนนางสาวสุพิชยาคุณเศรษฐ์ ขบวนพาเหรดสื่อถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งไทยเราดำรงอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมของปวงชนชาวไทยโดยในขบวนพาเหรดประกอบด้วยชุดจิตอาสาสื่อถึงความมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวมขบวนปั่นเพื่อพ่อเป็นการเทิดพระคุณพ่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อหลวงของแผ่นดินก่อให้เกิดความสามัคคีของชาวไทยทั้งชาติและขบวนเสลี่ยงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่10โดยในเสลี่ยงมีการจัดหนังสือพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่10บูรพกษัตริย์ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการพัฒนาประเทศด้านต่างๆทำให้ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศจนถึงปัจจุบัน
จากนั้นเป็นขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์มาในคอนเซปต์วารีกุญชรคชาธารบ้านกาดนั้นปราดเปรื่องบรรลือเรื่องเลือดม่วงฟ้าชูสวัยสร้างตำนานเล่าขานระบือไกลสู้เอาชัยให้กึกก้องพระสุธา มาบัดนี้พร้อมสู้ศึกแห่งศักดิ์ศรีเราน้องพี่ประกาศให้ได้กังขา วารีกุญชรพลพร้อมศึกกรีธาบ้านกาดมาชิงชัยให้ลือนาม
โรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนบ้านหนองช้างน้ำซึ่งมีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับช้างมายาวนานโดยตำนานเล่าขานกันว่าได้มีชาวเงี้ยวอพยพมาจากเชียงตุงประเทศพม่าเดินทางมาค้าขายโดยได้มาปลูกกระท่อมเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย วันหนึ่ง หัวหน้าเงี้ยวได้นำช้างลงไปอาบน้ำที่หนองช้างน้ำช้างตัวนั้นจมหายไปในหนองช้างน้ำโดยไม่ทราบสาเหตุ หัวหน้าเงี้ยวจึงเรียกชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านหนองช้างน้ำธิดาช้างน้ำค่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ และขบวนต่อไปเป็นขบวนตุง โดยทางโรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์ได้ร่วมขับเคลื่อนนโยบาย เมืองแพร่ เมืองแห่งตุง ด้วยขบวนป้ายรณรงค์ยาเสพติด ยาเสพติดทำลายชีวิต สังคมมืดมิดถ้าคิดติดยา จากนั้นเป็นขบวนอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น ต้นไม้เท่านั้น ทั้งกันและแก้ สิ่งแวดล้อมมีคุณค่าเราต้องพากันรักษา และปิดท้ายขบวนด้วย LGBTQ แสดงถึงกลุ่มคนที่หลากหลาย แต่ไม่แตกต่างในสังคม สีสันแห่งรุ้ง มุ่งสู่ ขอโทษค่ะ มุ่งสู่ทุกๆสิ่งที่เท่าเทียม จะถามว่าความเจริญอยู่ที่ตรงไหน ตอบได้ทันทีเชียวค่ะท่านทั้งหลาย ตีไหนมีกท อยู่รวมกัน ก็บอกได้ตีหันสิวิไล ขอเสียงปรบมือกับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์แห่งกำนะเจ้า
ขอเปิดขบวนพาเหรดของโรงเรียนเมืองแพร่ค่ะ